ว่าจะอัดคลิปรวมไปเลยว่าแต่ร้านนี้ยังไม่มา มาทีหลังนะคะเอาเดี๋ยวแอดอัดของแอดก่อนก็เลยแล้วกันนะคะ มาดูนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอนะคะ เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังไม่สนับสนุนนะคะ ให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ เอาไปหมานเอาไปเฮงเอาไปปังกันนะคะ ทุกคนขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ กับแนวทางที่ทางช่องนำเสนอไปนะคะ ฝากรับชมคลิปรับชมโฆษณาด้วยเด้อ มาดูกันนะคะ แนวทางเนาะแนวทางนะคะ แนวทางฮานอยค่ะ สูตรของแอดนะคะ โอ้ปังปุริเย่อยู่เด้นะคะ โอ้ยเสียดายนะคะ เลือก 78 นะคะ เลือก 78 ขึ้นเม็ดเดียวแต่มันมา 67 นะคะ มันมา 67 เอาทุกคนเนาะ 67 นะคะ 67 มาปกติ 34 มากาชาดนะคะ 695 นะคะ ไปสามัคคีนะคะ 85 ไปนอยกิจนะคะ 85 ไปนอยกิจ แต่ถ้าใครเอา 5 หลักร้อยนะคะ เอา 5 หลักร้อยมาใส่กับ เอ้ย ใช่ไหม เอา 5 หลักร้อย เอ้ย ไม่ได้สิ แต่ถ้าใครเอา 5 เอ้ย ไม่ได้ ได้ไหมคะ ไม่ได้ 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 โอ้ บ่ได้ค่ะ โอ้แต่ถ้าเอา5มาใส่กับ 98 โอ้เอา5มาใส่กับ 98 มันจะได้ 958 เริ่มงงนะคะ เอา 3 นะคะ 3 หลักร้อยเนาะมาใส่กับอันนี้ VIP นะคะ ก็จะได้ 8 383 ก็จะได้โซดกันไปนะคะ เสียดายที่แอดจับ 3 ตัวไม่ได้นะคะ เบิ้ลหามตลอดเลยนะคะ ช่วงนี้เบิ้ลกันหน่ำเลยนะคะ ทุกคนเนาะ มาดูกันนะคะแอดเจาะเข้า 58 เจาะเข้า 76 เจาะเข้า 38 นะคะ เห็นบอมันมาตามตูดเราจริงๆเนาะ2232 นะคะ หวานเจี๊ยบเลยบ่32แอดเล็งแล้วนะคะ เล็ง 32 ตั้งแต่ร้านมันให้แล้วค่ะ <laughs> ตั้งแต่ร้านมันให้ 32 แล้วค่ะ โอ้ยข่อยว่าเดี๋ยวมันต้องมาสักหน่อยเนาะ อ่ะลองดูค่ะทุกคน พรุ่งนี้นะคะก็มีรัฐบาลไทยแล้วก็ลาวพัฒนานะคะ ออกพร้อมกันนะคะ จะยุ่งหน่อยนะคะ ทุกคนลาวพัฒนาแล้วก็รัฐบาลไทยออกพร้อมกันแอดก็จะยุ่งหน่อยเด้อแนวทางจะไม่ได้ไลฟ์สดนะคะ จะไม่ได้ไลฟ์สดนะคะ เพราะว่ายุ่งยุ่งวุ่นวุ่นด้วยนะคะ ทุกคน วุ่นด้วยนะคะ วันที่ออกพร้อมกันนะคะ รัฐบาลไทยแล้วก็ลาวพัฒนานะคะ ก็จะไม่ได้ไลฟ์สดนะคะ ไม่ได้ไลฟ์สดพูดคุยกับ FC เด้อเก่งเก่งอยู่ค่ะ <laughs> เก่งอยู่ค่ะ เก่งทั้งวี่ทั้งวันนะคะ ยังไม่เสร็จเลยนะคะ ทุกคนก็จะวุ่นๆหน่อยก็จะไม่ได้ไลฟ์สดนะคะ ไม่ได้ไลฟ์สดเนาะวันจันทร์นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ กับทุกแนวทางรัฐบาลไทยก็ดีลาวพัฒนาก็ดีนะคะ ได้รัฐบาลไทยแล้วก็มาต่อฮานอยนะคะใครว่างๆก็แวะเข้ามารับชมรับฟังแนวทางเอาเด้อจ้ะ <laughs> ผู้ละหลังลาวออกผู้ละจังสิคึกคักแอดว่าซั่นเอาอย่าลืมมาลุ้นเลขธูปนะคะ อย่าลืมมาลุ้นเลขธูปกันนะคะ ทุกคน เจ้าที่เจ้าทางจะให้ตัวไหนเนาะเดี๋ยวแอดจุดตอนเช้านะคะ จุดตอนเช้าให้นะคะ อันนี้ก็ตามนี้เลยเนาะเอามาดูค่ะแนวทางนะคะ แนวทางของวันที่ 16 นะคะ เรามาดูแนวทางของวันที่ 16 เลยนะคะ มันจะไปรัฐบาลไทยไหมคะสูตรนี้นะคะฮานอยนะคะ ของวันที่ 16 กันเบิ้ลกันหามเลยนะคะ จับได้เบิ้ลได้หามนะคะ 678 นะคะ 67 68 69 นะคะ 77 78 79 นะคะ 88 89 80 นะคะ 16 19 นะคะ เม็ดเดียวนะคะ 16 19 เม็ดเดียวแล้วก็กันนะคะ 60 90 นะคะ 70 81 71 นะคะ ทุกคน 9681702 นะคะ 9681702 678 679 688 689 นะคะ 778 779 788 789 ค่ะทุกคน อันนี้ก็ตามนี้เลยนะคะ เอาไปหมาน เอาไปเฮงไปปังกันนี่ก็คือเลขธูปตัวเก่านะคะ เดี๋ยวเลขธูปเราก็จะจุดนะคะ จุดวันพรุ่งนี้นะคะ ซึ่งแอดจะจุดทุกวันที่มีลาวพัฒนาแล้วก็รัฐบาลไทยนะคะงวดก่อนนี่รัฐบาลไทยนะคะ จุดได้ 02 เต็มๆเลยนะคะ 0220 เนาะก็ไปออกล่างกันไปนะคะ ให้ 320 นะคะ เกือบ 3 ตัวแตกจ้ะงวดนี้อย่าลืมมาลุ้นกันนะคะ ทุกคนเพราะว่าจุดทั้งรัฐบาลไทยแล้วก็ลาวพัฒนานะคะ อันเดียวเลยนะคะ มาดูกันนะคะนอยกิจให้ไปที่ 67 นอยพิเศษให้ไปที่ 78 นอยปกติให้ไปที่ 12 นอย VIP ให้ไปที่ 78 นอยกาชาดให้ไปที่ 03 นอยสามัคคีให้ไปที่ 01 นะคะ นอยพัฒนาให้ไปที่ 34 นอยหลักร้อยนะคะ ให้ไปที่ 901 ค่ะทุกคนนี่หลักร้อยนะคะ 901 หลักร้อยนี่ใช้ดีนะคะ ใช้ดีอยู่นะคะแอดว่านะคะ เอามาจับทำเบิ้ลหามได้เลยยังจะเบิ้ลยังจะหามอีกนะคะ ยังจะเบิ้ลจะหามเอาลองดูค่ะ ทุกคนอันนี้เป็นแนวทางของแอดนะคะ แนวทางนี่นะคะจะมีหวยบูเมนแปดมันสีมาอีหลีบ่ค่ะยังมีของหลานนะคะ ของหลานรอดูหวยบ่แม่นแปดมันสีมาอีหลีบ่ค่ะหวยมันคือมา มันมาแนวทางฮานอยนี่แนวทางฮานอยนี่ชอบไปออก ไม่ลาวพัฒนาก็รัฐบาลไทยนะคะ ไปออกดีดีอันตรายมากเลยทุกคน น่ากลัวอยู่ค่ะ น่ากลัวอยู่เนาะ น่ากลัวทุกหวยนะคะ น่ากลัวทุกหวยนะคะ นี่นะคะ แคปเอาเลยนะคะทุกคน ช่องแอดนะคะ มีสูตรแอด สูตรหลาน ชอบสูตรแอด จัดสูตรแอด ชอบสูตรหลาน จัดสูตรหลานนะคะ สูตรหลานนี่จะลงให้ไม่เกินเที่ยงนะคะ ไม่เกินเที่ยงแอดก็ทยอยลงนะคะ ทยอยลงแนวทางให้ FC เรื่อยๆนะคะ ว่างๆก็แวะเข้ามารับชมเด้อ ไปตัวที่เราชอบนะคะ ไปหลายตัวแล้วก็สิหมดหลายเด้ค่ะทุกคน จักสิเก็งตัวใดเนี่ยแล้ว โอ้ย สวยทุกตัวนะคะ แอดนะคะ แอดก็ไปตัวที่แอดชอบนี่แหละค่ะ ส่วนมากก็เลขบ้านเลขรถนะคะ เลขสูตรตามเพิ่นนี่แหละ ตามเลขสูตรนี่แหละค่ะ เอา เดี๋ยวทยอยลงให้เลยนะคะ อาจารย์ปัญญาก็เน้นให้ในไลฟ์สดนะคะ ในไลฟ์สดเนาะ แอดก็ห่วยลงคลิปไปแล้วบ่ฮึ ห่วย ไม่ใช่แอดยังไม่ทันได้ลงคลิปบ่ค่ะ เดี๋ยวจะรีบลงคลิปให้นะคะ ลืมบ่จ้ะเฮ้ย ในไลฟ์สดนะคะ มันต้องอัดคลิปอีกรอบนะคะ เพราะบางท่านก็ไม่ได้ดูไลฟ์สดนะคะ ไม่ได้ดูไลฟ์สด แคปเลยนะคะ ทุกคนตามนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ กันเบิ้ลกันหามนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีกับแนวทางที่ทางช่องนำเสนอไปเด้อ ไม่ว่าจะแนวทางไหนก็ดีนะคะ ไม่ว่าจะแนวทางไหนก็ดี แอดขอให้ FC นะคะ โชคดีทุกหวยเลยนะคะ ทั้งรัฐบาลไทย ลาวพัฒนานะคะ ฮานอย หรือว่ารอบโลกก็ดีนะคะ ขอให้ปังกันทุกหวยเลยนะคะ ทุกหวยทุกตัวนะคะ ปังหมดค่ะ ปังค่ะ ขอให้ปังปุริเย่หมดทุกอันนะคะทุกคน อันนี้แนวทางหนึ่ง สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็ลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีเด้อ มันสิมาตัวใดเนาะ รัฐบาลไทยนะคะ รัฐบาลไทยนะคะ สิออกตัวใดเนาะ จะผู้ใดเนาะสิหมาน ชะละสี่ ชะละสี่ <laughs> โอ้ย เลขธูปแตกสามตัวนะแม่ เอา สำหรับคลิปนี้แอดไปจริงๆแล้วค่ะ โชคดีจ้า